สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยเอ็ด สวัสดีค่ะ พบกับป้าจูนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดตูดไก่เด้อ โอ้ย นี่ อันนี้หมักไว้แล้วจ้ะ หมักไว้แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่เราก็จะใส่ตูดไก่ลงไป ใส่อันนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ กระทะเชฟรอน อันนี้ก็เฮ็ดยำแหนมอีหยังแล้วแหละ เตรียมของไปขายจ้า นี่หมูสับ นี่เราจะทำตูดไก่ไว้กินกับส้มตำเรานะคะ บ่ได้ซื้อเพิ่นเด้ ไปตลาดก็มีเวลาเราก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินเนาะ นี่เขาก็สิปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เฮ็ดไฟอ่อนๆ เนาะ ว้าย ขากล้องกะหักจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเด้อจ้า ช่วงนี้ก็ว่าเซเว่นสิเปิดแล้วเนาะ ก็ขายดีเนี่ย เบิ่งพุ้นเตรียมของไปขายพี่น้อง โอ้โห ฟ้าอึมครึมเหมือนเดิม โอ้ย บ่อึมครึมแล้วมันแดด แต่ว่ามันสิตกยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ หน้าตาเป็นตาเบิ่งไหม โอ้โห หน้าตาไม่ค่อยเป็นตาเบิ่งเท่าไหร่เด้อ นี่เฮ็ดตูดไก่ <laughs> บ่ได้อันนี้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนตื่นนอนเนาะ ฟ้าวเนาะ ตอนไปส่งน้องน้ำตาลน่ะ เราก็จะมาทำครัวอะไรไว้เนาะ เมื่อคืนไปตลาดมา ตูดมันก็สิเป็นเด้งๆ นะพี่น้อง เวลามันสิสุกมันสิเป็นเด้งๆ จ้า ใส่ปลากร้าเข้าไปด้วยนะคะ โอ้ย ฮ้อนหลาย ฝนสิตกนี่ค่ะนะ ต้องฟ้าวเฮ็ดของออกไปขายพี่น้องเอ้ย ขายก็สิขายแบบว่า ดีเลย ช่วงนี้เซเว่นมันเปิดไง เราก็ต้องฟ้าวเฮ็ด เดี๋ยวก็ออกไป ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูอยู่เนอะ นี่แหละหน้าตา <laughs> ล้างแบบว่าบ่ทันดอก อันนี้ห้อง ตรงห้องตรงบ้านเช่านะคะ แกให้ทำของขายอยู่ โอ้ ไว้แล้วทุกคนจ้า ละสิอันนี้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเด้อ สิกินกับส้มตำบ่ ละสิกินกับข้าวเหนียวนี่แหละ ทำยังไงก็กินอย่างนั้นแหละเนาะค่ะ เอ๊ะ กล้องมันมาทางไหน ปุยปุย โอ้โห เสียงเดือด ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเลยพี่น้องค่ะ เสนอเมนูตูดไก่เชฟ เอ้ย ไม่ใช่ กระทะเชฟรอนเด้อจ้า นี่นะคะ จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เฮ็ดเตรียมของไปขายจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ย อะไรนะ ขากล้องเราก็แบบว่าพังอะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ เห็นบ่น้อ โอ้ย เตรียมหนังไปขายจ้ะ ยำแหนม ไปขายนั่นแหละ เหมือนเดิมทุกวันเลยจ้า นั่น ถ่ายบ่อนเก่าให้เบิ่งแล้ว มาเบิ่งตูดไก่ ได้ยัง นี่ใกล้จะได้ละ ตักน้ำมันออกไปรอบแล้วนะทุกคนจ๋า จักหน่อยก็สิได้แล้วแหละ ให้มันแห้งๆ จักหน่อยเนาะ แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันแห้งมากน้อยแค่ไหนเด้อ จะแซ่บบ่ กินกับส้มตำคักขนาดนั้นนี่ มันๆ ป้าจูนอันบ่มักอันนี้เด้ บ่มักกินของทะเลปานใด สิกินแต่แบบอาหารแบบจั่งซี้ กินของทะเลแล้วมันผิดเนี่ย กินได้อยู่กุ้งสุก บ่มีเงินซื้อกินพุ้นแหละ <laughs> ก็ตลกอีก มีส่วนอยู่ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบกิน นานเสียงเพิ่น น้ำมันออกมาหลายๆ รอบนี้ก็พอละ แห้งมากมันก็ไม่อร่อยเด้อ เลือกเลเองอะไรเหรอ นี่ทุกคนมันเด้ง อุ๊ยตาย มันเด้งดีนะทุกคนจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ อ่ะ ใส่ข้าว กินแค่นี้แหละค่ะมื้อนี้ โอ้ย ฟ้าวออกไปจัดร้านด้วยจ้ะ นี่แค่นี้แหละ <laughs> โอ้ หน้าตา บ่สน บ่สน มันบ่มีเวลามาแต่งหน้าดอกทุกคนค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ ตูดไก่ สุดยอดเลย นัวนัว หิวข้าว อุ่นเหรอ งุนแล้วเป็นโรคข้าวอีกแล้ว ซื้ออ่อมไก่มาเอามาอุ่น ได้ไปกินด้วยหน่อย
ไปแก้มันก่อน ไม่ค่อยได้ ตกปลาไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
มีแต่ขยะเต็ม
ทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ ทำไมไม่ได้
ขยะเต็มเลยนะ
<laughs> แซ่บกินกับข้าวฮ้อนๆ ข้าวนิ่มๆ
เอาสิ อย่าลืมเตือน ที่ยิงแก๊ส
อ้อนแล้วน้อง ใส่ชุดเลย
ไลฟ์สดอยู่
ไม่ ก็อัดคลิปลง YouTube ไง ใครแน่เนาะ มาข้างในมันฮ้อน ข้างนอก เอาน้ำพริกมากินด้วย เดี๋ยวรอให้น้ำตาลน้อยมากินด้วย น้ำตาลน้อยเสร็จยังคะ น้ำตาลน้อยมาแต่โรงเรียนแล้ว สอบเสร็จแล้ว มาเร็วฮะ กินกับป้าเร็ว แซ่บแต่ทุกคนจ้ะ คือเอา มันมีปัญหาเรื่องขากล้อง <laughs> โอ้ แซ่บนัวๆ น้องนวลมาแล้ว ปลาร้า ซื้ออ่อมไก่มา 30 บาท กินได้หรือเปล่าเนี่ย มันคือเราเฮ็ดเองด้วย คนจ๋าซื้อมานี่แหละ มันเป็นเหตุผลที่เราต้องทำกินเอง <laughs> โอ้ ตายแล้ว ต้องกินตูดไก่ดีกว่า น้อง ใส่ชุดเดียวเลย มองเข้ากล้องกับป้า นุ่งตูดไก่ไหม เออ อร่อย
จืดว่าสีมา จืดนะ
ดูสีก็ไม่ไหวแล้ว
ใส่หน่อย
ฉันว่าฉันไม่กินเผ็ดยังไม่จืดขนาดนี้ มันต้องนัวต้องอะไรแน่ลงมาหมดแล้ว เอาเร็วใส่ชุดเร็ว ไม่กล้าหันกล้องไปเลย โอ้ยน้อง
หันมา
อร่อยไหม มาเร็ว
ดูสิ
<laughs> เดี๋ยวไม่ตูดไปกินหมดแล้ว
ตับดีกว่าทีหลังนะต้มตับ
ตามมาอ้อมไหม
นานมาเนี่ยสดๆนะตับกับไต
เมื่อ น้ายุงก็เริ่มถ่ายเมื่อคืน บอกไม่เคยลง
งานแบบ
เอามาลงยังไงได้ไหม
เข้ากล้องเลยได้ไหม
ใส่
มาใหม่อ่ะมา
ชุดก่อน ใหม่แบบเลื่อมๆเลยเอาแบบนั้นมาทำอร่อย
อืม
แล้วหนึ่งกว่าแม่ใส่ผักชี แล้วก็อะไรนะ
แย่งบ่
ผักขะแยง
กงตุ่งครับ
มันจะกินอะไรมันก็ใส่
ฮะกงตุ่งก็คือ
ใส่ใบผักไส้ด้วยก็ยิ่งอร่อยเลยอ่ะใบผักไส้มาใส่น้ำลืมไปจดไว้
บุญ
แค่นี้มันก็ดับคาวตับมันก็มากินกับข้าวเหนียวก็อร่อย นี่ซื้อไปซื้อเขากิน เยอะเจิดจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย มันเป็นต้มจืดชัดๆนะเนี่ย ปลาลงปลาร้าไม่ใส่เลยมันเป็นคนเหนือ
อืม ต้ม ต้มพวกก็เห็ด
ว้าก็อยากไปสอน
มันทันแล้ว
อยากไปสอนงานให้ด้วยเนี่ย
มันทันแล้ว
น่าจะได้แต่ลาบกับก้อยนะ
เข้ากล้องได้
มาได้ค่ะ
อืม
เอาน้องตาลมากินข้าวน้ำแล้วสวัสดีค่ะเร็ว
เราจะเหมือนยังไง
อันนี้เราถ่ายไปลง YouTube อ่ะกินข้าวกับป้า
ทำไมหน้าเร็วมันดูจิ๋ว
มันเป็นนี่ไงไฟ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปแต่งอะไรอย่างนี้เราก็มีคลิปลงกันพอดี เอาตูดเล็กหรือตูดใหญ่
พี่อาย
อุ้ย
อืม
นึกว่าสิกินน้อย
เป็นขนมปังด้วย
เอาเหรอกินข้าวใส่ก่อน
ไม่ขาวอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาตูดทีหลังเพราะว่าถ้าเอาตูดให้ก่อนน้องก็จะคายข้าวออกมา กัดได้
เมื่อกี้นึกว่าเขาจะเก็บตังค์จริงก็แบบ ไปแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวตังค์ก็ได้ไม่ใช่วะนะ เหมือนกัน
น้ำตาลรู้จักเก็บตังค์อย่างนี้ดีแล้วเมื่อก่อนหนูก็เก็บตังค์แบบนี้ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนี่ค่ะทุกคนค่ะ กำลังสอนน้อง
ก็คือไม่ได้ฝาก เออก็ใช้ไป5 บาทแต่มันเหลืออีก10 บาทมันหาย
คือกินเองได้
พรุ่งนี้ไม่ได้ฝาก ไปแป๊บเดียว
เล่นกล้องแล้ว
พรุ่งนี้กินข้าวเสร็จก็มา
กินขนมด้วย
ไม่ได้เรียนใช่ไหมพรุ่งนี้ หัวออกเขาแจกอะไร งานเกษียณ
นั่ง อย่างนี้ได้ไม่วัน กินข้าวในห้องจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะทุกคนจ้าก็ท่อหมอจะไปตั้งช่วงไหนมันจะเห็นเนี่ยเพราะว่าอะไรนะขากล้องเรามันเตี้ยงนี่ไงตั้งอย่างนี้มันก็ไม่เห็น ก็เห็นอาหารอยู่ เห็นน้ำตาลอยู่คนเดียว นี่อาหารเพิ่นก็ได้ ยูทูบคนกับเบิ่งมันอะไร นี่ไง ตูดเกอตูดเกอ อุ้ยน้องคือฟาดไงเลยแซ่บปะ มักไว้แล้วก็มาหุ่นฟาด ไปซื้อเขากินมันคาวสีนวลซื้อมาเห็นไหม ก็แตกพอดี <laughs> เขาใส่เครื่องไม่ถึงแล้วไม่ได้นะ
นี่ก็บ่สุกนะ
ต้องไปล้างเกลืออย่างดีนะล้างน้ำแบบว่ากินได้สบาย ข้าวที่แบบ ข้าว
กินน้ำก่อนฮะ
กินน้ำนานแล้วมันอิ่มน้ำตาลนะ กินข้าวเจ้ากันด้วยเพราะว่าหูเราบ่กินเนี่ยมันเสีย ที่จริงมันต้องกินกับข้าวเหนียวแต่ว่าข้าวเหนียวใหม่ก็แซ่บค่ะ ตูดไก่ไม่ได้ทำแห้งมาก
พ่อจูนเขาไม่อยากให้หนูกินตูดไก่เขาก็เลยไม่เอามาให้หนู
อืม
เขานิสัยแย่ขนาดนี้ไม่ไหวเลยนะทุกคน
มีเยอะเลย นะเดี๋ยวทุกคน น้องชอบขี้โกงนะ งำอ้ำ
ไม่เป็นรถจอดเต็มเลย พวกเขารถเก๋งรถหยัง
ผู้จัดการ
มอไซค์กับพวกอันนั้นน่ะ
ว่าจะไปถ่ายเซเว่นให้
พวกลูกน้อง
YouTube ดูอยู่
ผู้จัดการเซเว่นโรงเรียนน่ะน้ำตาลบอกว่าเดือนหน้าก็เงียบเหงาแล้วไม่มีเด็ก
เอาเหรอ
ถามว่าปิดเทอมวันไหนครับ ผมก็งง
เออ
เลยอะ
ได้น้ำพ่อมาเรียนกับพ่อแม่เขาไง
เขาว่า ไม่มีคนเลยนะ
ไปเซเว่นฉันได้บอกเขาเซเว่นฉันเงียบเหงามานานแล้วจะหมดตัวอยู่แล้ว
รถ
มันใครแน่แล้วมันเปิดไฟขึ้นมาใครแน่วะ คนก็มา
เมืองสว่างสวัย
มาแวะเบิ่งเอาใช่ไหม อร่อยอ่ะ อ่ะอร่อยอ่ะ ตูดเยอะเลย
เฮ้ย
เหลือไว้ให้น้องกินเยอะเลยเนี่ยใช่ไหมแม่นวลดูดิใช่ไหม อร่อยป้าหมักอร่อย อ๋อ ถ้าล้างดีมันก็ไม่คาว
ทำไมมือหนูมันมันจังเลย
สบาย
มือหนูมันมันจังเลย
อืมก็ ตูดไก่มันเนาะ มันเอาน้ำมันออกสองครั้งแล้ว
โอ้น้ำมันทอดไม่ต้องใส่น้ำมันหรอก
อืมอืม มันออกมาเองเวลานั้นเราก็ไปตักออก แล้วรอบนี้คุณแม่ทำแห้งเหมือนรอบที่แล้ว
เออ รอบก็หามัน
แบบกวางตุ้งเลยก็
ก็สุกนะ
รอบก่อนน่ะสามรอบไง เอาสองรอบ น้ำมันออกสามรอบ คือบ่งเราใช้น้ำมัน
เก็บน้ำมันไว้อยู่บ่
น้ำมันไม่ได้เก็บเพราะว่ามันเหนียว แต่ว่าน้ำมันน่าจะได้อยู่เพราะมันใสไง แต่ว่าฉันทิ่มไปแล้ว ทิ้งไปเลยสองรอบ
ยี่เดือนออกมาเลย
มันเห็นแดดไง
ผัวออกมาก่อน
ไม่ เขาคนน้อยเขาเลยจัด
จัดเร็ว
บ๊ายบายเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไม่ได้อะไร 8 นาทีละ เดี๋ยวต้อง